เอาขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับ200เป็นรุ่นรางวัลประจำชั่วโมง
เดี๋ยวเงินทอน
อะไร
เดี๋ยวรอ
แม่ผู้ช่วย จับเลยครับจับเลยได้เวลาแล้ว
รอตังทอน
ก็ใช่ไงก็
ชั่วโมงแรก นะครับชั่วโมงแรก
อันนี้ยื่นให้ไง โอ้ย
ได้เวลาแล้วผู้ใดที่โชคดีรางวัลประจำชั่วโมง ผืนละ1,500 บาท
ไปเร็วเร็วเร็ว
เป็นผ้ามัดหมี่ลายงามๆครับพี่น้อง
จับให้ได้ไปเนี่ย จับให้ได้ไปแล้วมันไกลเวลาเลย2 นาทีแล้ว3 นาทีแล้ว
อ่ะอันนึง
รางวัลพิเศษประจำชั่วโมงนะครับใครจะโชคดีต่อพังซื้อนะครับเดี๋ยวจะโทรหา
ปวด ครับ
โทรมารับ 2เที่ยก็คือ
โคเล่โคเล่
ไปเร็ว
โคเล่โคเล่จับปึ๊บปึ๊บโอ้ยหลุดมือเอาไหมโอ้นี่ออกมาแล้ว คือว่าจังไดเนาะตาแห้งบ่ดีเอ้าเบิ่งเอา
ผ้าถุงหมี่ขีดค่ะ
แม่สมพงษ์ดวงพรมค่ะ
ผ้าถุงหมี่ขีด
ผ้าถุงมีขีด เลือกเอา
อ๋อ เอาไหนอะเลือกเอาเลยเลือกเอาเลย
0611898842 เห็นบ่
อันไหนอะ
เอาเป็นไงไง
เขียงได้แต่รางวัลใหญ่
เฉียงครับ
เบอร์ 3นะคะ
ครับเบอร์3ครับ เลือกเอาดิ
ดวงดีจัง
เลือกเอาเลย ที่ไหน
อันนั้นอะ
ไปรถ
อันไหนเออให้เขาเลือกเอาเลย
ตามเบอร์นะครับจักรยานเบอร์1เบอร์ 3เบอร์6เบอร์7เบอร์5ตาม
เฉียง
แม่
เบอร์เลย
นี่คือบรรยากาศใน
สมพงษ์ดวงพรมเพิ่นมานำทาง
สอยดาว บ้านบ้านนกกอกครับ บรรยากาศ
มารับรางวัลด้วยครับเด้อ
วัน
มารับรางวัลผ้าถุงราคา 1,500 บาทครับผู้โชคดีประจำชั่วโมงนะครับ
มาหรือยังครับ
ตามค่ะ นี่ของเราแล้ว
มาครับมา ชั่วโมงก็ได้
ได้รางวัลใหญ่ขอบคุณครับผม
เทละพื้นเทละพื้นแบบนี้แหละครับที่ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับพื้นงามงาม
ครับครับขอบคุณครับผมครับ ได้
อยากจะโทรหานะครับเด้อรับโทรศัพท์แน่ผู้โชคดีชั่วโมงที่แรกนะครับ
เราได้เขียง ได้เขียงแล้ว ได้ผ้าหมดแล้วได้เขียงครับ
เพิ่นได้ไปแล้วนะครับ
นี่ โอเค
เดี๋ยวโทรหาเบอร์เพิ่นก่อน
ไปลุยกันต่อครับ